การหาเสียงนะการโกงหาเสียงเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นใช้เงินสดใช่ไหมนะคะส่วนใหญ่ใช้เงินสดแล้วก็การโกงอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็ก็จะใช้เงินสดและเงินสดที่สามารถที่จะห่อไปได้สะดวกในจำนวนมากๆเนี่ยก็คือแบงค์พันเพราะนั้นเนี่ยเราถึงเสนอนโยบายยกเลิกแบงค์พันนะคะเพราะว่า ในทุนนะคะที่ช่วยนะทุนมาเพื่อโกงการเลือกตั้งเนี่ยนะมักจะ ให้แบงค์พันและเป็นเงินสดมาอันนี้ไม่แปลกเลยนะคะเพราะว่าประเทศสิงคโปร์เอ่ยประเทศจีนเอ่ยเขาก็ยกเลิกแบงค์พันแล้วเขาก็สามารถที่จะปราบทุจริตได้นะคะเพราะฉะนั้นเราหวังว่าการยกเลิกแบงค์พันเนี่ยก็จะช่วยทำให้การโกงกินการทุจริตนี่นะคะมัน ลดน้อยลงได้ถ้ามีแบงค์เล็กๆอย่างเงี้ยมันจะต้องขนไปปริมาณเยอะๆนะคะแล้วถ้าหากว่าเขาจะไม่ใช้การโอนมันก็จะมีหลักฐานซึ่งเราคิดว่าการยกเลิกแบงค์พันเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยนะคะในเรื่องของลดการทุจริตนะคะการโกงได้ค่ะ